ไม่ไล่หลังใจอ้วเลยไม่ไล่หลังใจอ้วเลย ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราจริงๆนะโยมนะ เห็นวิดีโอนี้แล้วก็น่ารักดีนะขออนุญาตเจ้าของวิดีโอนำมาประกอบธรรมะนะสร้างบุญด้วยกันนะโยม น้ำไหลลงไปสุนัขก็คงจะถูกฝึกไว้ดีแหละแล้วก็คงจะสนุกไปด้วย นะขุดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไป แต่เรามองเห็นน้ำที่ไหลลงต่ำ ถ้าเขาอยากจะให้น้ำมันย้อนกลับขึ้นมาบนเนินก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ทำได้เพียงแค่เบี่ยงให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เราเกี่ยวข้องกับคนทุกคนเนี่ยคนทุกคนไม่มีใครได้ดั่งใจเราเลยไม่ไล่ลางใจอ้วเลยบางคนก็ทุกข์กับลูก แม่เลี้ยงดีเหลือเกินลูกเอ้ยทำไมดื้อรั้นเหลือเกินลูกนอกลู่นอกทางเหลือเกินปวดหัวกับลูกเหลือเกินไม่ไล่ลางใจอ้วเลย นะพ่อกับแม่ก็เหมือนกัน ทำไมล่ะพ่อกับแม่ยิ่งแก่ยิ่งป่วย ทำไมพ่อแม่คนอื่นไม่เห็นป่วยไม่ได้ดั่งใจหนูเลยหนูท่านเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะหาเงินเลี้ยงไม่ไหวอย่างคิดแบบนี้ก็ไม่ดีนะแต่ประกอบว่าทุกคนเขามีเส้นทางกรรมของเขา เขามีเส้นทางกรรมของเขาที่กำลังไหลไปพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างอยู่ในกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตายไหลไปตามเส้นทางนี้เมื่อเราอยู่บนเส้นทางนี้ก็อาจจะพอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบี่ยงเบี่ยงได้บ้างนั่นแหละแต่ถ้าไม่อยากกลับมาเดินบนเส้นทางนี้อีกแล้วเส้นทางของการเกิดก็นำไปสู่การแก่การเจ็บการตายแล้วก็มาเจอเหตุการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจเราเลยสักอย่างเดียวในชีวิตนี้ก็ต้องเจริญศีลสมาธิปัญญาในอริยมรรคมีองค์8เพื่อความพ้นทุกข์คือถึงพระนิพพาน แต่ถ้ายังอยู่บนเส้นทางนี้อยู่ยังไม่ได้ถึงนิพพานก็ต้อง พยายามอยู่ยังมีสติไม่ท้อเพื่อที่จะไม่ทุกข์ไปมากกว่านี้ เจริญสติให้มากๆเพื่อความเจริญร่วมกันไม่ไล่ลังใจเราเลยสักอย่างนะโยม